Prøve det her, ikke?
ทักทายจ้า
Det er godt, du lige laver det der.
นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างเข้าไปโรงแรม รถกำลังติด ป๊าด คือแต่สาวงามๆ จ้ะพี่น้อง มอเตอร์ไซค์รับจ้างอัดสาม
Ja. Meget godt, du laver den her.
บรรยากาศแบบพัทยากลาง เดี๋ยวไปเจออากาศหนาวแล้ว ตอนนี้อยู่ข้างนอกเต็มที่ ใส่รับจ้างซิ่งมากเลยจ้า ย่านฝนถึงฝน ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน กลับโรงแรม ไอ้มอเตอร์ไซค์นี่ดีเด้ ก็ลัดหน้าลัดหลังลัด ถึงแล้วจุดมุ่งหมายแล้ว โอ้ ไปเลยพี่
Hej. Hvad er det med nyt hår? Jeg tror ikke, du holder.
นาทีกว่าๆ ถึงโรงแรม โอเคจ้า เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ